ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงแล้วล่ะครับกับวันบันเทิงนะฮะเช้านี้ฮะคิวจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประตูสู่จักรวาลครับกับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับพร้อมแล้วครับที่จะเฟ้นหาสาวไทยไปเวทีระดับจักรวาลครับปีนี้มาในคอนเซปต์ฮะ Beyond Universe ครับนอกจากความสวยความสามารถต้องพร้อมแล้วโชว์ความเป็นตัวเองให้มากที่สุดครับงานนี้แม่ปุ้ยปิยพรในฐานะผู้จัดการกองประกวดฮะก็ฝากบอกแฟนๆของนางงามให้เชียร์คนที่ตัวเองรักอย่างสร้างสรรค์ด้วยแหละครับ
ก็อยากจะบอกแฟนนางงามนะคะ ให้เชียร์กันให้เต็มที่แล้วก็รักใครก็รักให้หมดใจ แต่ไม่ต้องไปย่ำยีอีกคนหนึ่งฉันปวดหัวมากรักคนนี้ด่าคนนี้รักคนนี้ด่าคนนี้ไม่เอาค่ะ เรารักใครเชียร์ใครจัดเต็ม แต่ว่าคนอื่นๆเขาก็มีหัวใจเขาก็เป็นผู้หญิงที่เขามาด้วยตามความฝันของเขาให้ดูนางงามแบบที่ดูแล้วตัวเองมีความสุข ดูอย่างสร้างสรรค์
คุณผู้ชมครับและในปีนี้ฮะช่องวัน สามสิบเอ็ด ของเราถ่ายทอดสดด้วยนะครับกับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับเพราะนั้นแฟนๆนางงามอัปเดตความเคลื่อนไหวได้ผ่านหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับส่วนตอนนี้ฮะใครที่เป็นแฟนละครของเพชรโบราณินและแนทอนิพรครับบอกเลยครับวันนี้คุณจะได้ชมละครน้ำดีครับมนต์รักกันตึมฮะเป็นตอนแรกแล้วด้วยนี่คือละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดครับไปติดตามใน Entertain Mouse ฮะ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
แนทอนิพรชวนดูละครมนรักกันตรึมที่ออกอากาศคืนนี้เป็นตอนแรกแล้วนะคะละครใหม่แกะกล่องที่นำซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองบุรีรัมย์มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ว้าวใครอยากจะดูของเด็ดของดีคืนนี้ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
เราอยากจะสื่อให้คุณผู้ชมเห็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นแล้วก็สินค้าชุมชนและในนครนะคะจะมีสีสันน่ารักต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องกันตึมนะคะของพี่ยิ่งยงนะคะ กิมมิกน่ารักเล็กๆของพ่อสมัยแม่ดวงแขอันนี้ก็น่าติดตามมากค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงละครมนต์รักกันตรึมด้วยนะคะอย่าพลาดนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ห้ามพลาดนะคะมนต์รักกันตรึมคืนวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาที
ออกเดินทางเก็บความทรงจำแค่เพียงมีเธออยู่ข้างๆกันทุกวัน
เสาร์นี้แล้วล่ะค่ะกับคอนเสิร์ต Love Out Loud สองพันยี่สิบสี่ งานนี้สองหนุ่มคู่จิ้นอย่างเจมีไนน์ โฟร์ทที่โด่งดังจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนและมีแฟนคลับไปทั่วโลกเขาขอ spoil ความสนุกแบบสเต็มอย่างนี้ค่ะ
พวกเราเนี่ยมีความพิเศษที่ทุกคนดูอย่างแน่นอนมีทั้งการไป collab กับคู่อื่นมีทั้งการ collab กับแฟนคลับอยาก collab กับ my brother ชื่อว่า เพิร์ดพี่เพิร์ดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลงดี
ฝาแฝดเจมีไนน์ ภูวิน
โฟร์
เพราะว่าเขาหน้าคล้ายๆกัน
คุณผู้ชมฮะช่วงหน้าแฟนเพลงของซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ห้ามพลาดเลยนะครับ จะมีอะไรมาฝากกันติดตามช่วงหน้าครับ กลับมาในช่วงนี้ฮะแฟนเพลงของพี่เบิร์ดครับ จดใส่ปฏิทินเอาไว้ได้เลย หยิบโทรศัพท์มาแล้ว book ไว้ครับ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เตรียมเสิร์ฟความสุขความสนุกแบบจุใจ ในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ สิบสอง ครับ ตอนมัลติเบิร์ดจักรวาลธงชัยครับ ถึงหน้าจอทีวีบ้านคุณนะฮะแบบเต็มอิ่ม สอง เสาร์เสาร์ละ สาม ชั่วโมงเต็ม ๆ ครับ คือวันพรุ่งนี้ฮะเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมครับ แล้วก็เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เตรียมเปิดรับมวลพลังความสุขครบทุกจักรวาลของผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดธงชัย ผ่านทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด กันได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่นะครับกับวันบันเทิงจันทร์หน้า แปดโมงเช้านะครับ คิวคิวสาลายไปแล้วจ้า